สวัสดีทุกๆคนผมกระบอทาว่อนคนอยู่ส่วนวันนี้ผู้คาสีมาในน้ำห้ฮุยจักเครื่อหมักส่วนพี่น้องเอ้ยผู้บางคนบางท้องถิ่นก็จะเอิ่อเครื่อเดินหาสรรพคุณคุูประโยชน์ก็ะดีหลายอย่างแล้วพี่น้องเด้อผู้ใดเจ็บเส้นเจ็บเอ็นผู้ใดเจ็บห้อนแสบน้ำตีนน้ำมือว่าฉันใช้ผู้บางคนก็จุดอาน้ำก้อนโผล่ผู้ละตีนมือแส้น้ำไว้มันห้อนขึ้นมาแห้งเอาเครื่องหมักสวนน่วนนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปต้มกินเด้อ ต้มกินตั้งน้ำแต่ละมือ้อเห็นห้ดีขึ้นมาดอกไปน้องเลยซองมาดอวพูดได้เป็นปางกินเลือดเอาเครื่องหมักสว่นมาต้มกินมาตัดตัดหล้วก็พากันเครือใหญ่ก็พาพาแล้วก็ตากแดดน้ำกันมันลายก็ได้เอามาชดชดดิบๆก็ต้มกินลดก็ได้ประมาณหนึ่งกับมือใส่น้ำโซลิดเกินแต่ละมื้อค่ะสิ่คอยดีไปดอกไปดองเลยเป็นปางกินเลือดขาดเลือดเลือดจางเน้อเครื่องหมักสวน่น เอาไปต้มกินต้มใส่เด้อพี่น้องเดอ้อกินแล้วก็ให้ดีให้เศร้าอย่าเจ็บอย่าจนลำรวยกันหายพยาธิโลคาเด้อพี่น้องเดอ้อสาธุ